สนับสนุนข่าวโดย ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี RMT ริมภูมวยไทยอะคาเดมี่
กลับมาติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ถึงข่าวอันดับที่ 3 ประจำสัปดาห์นี้แล้วค่ะ อันนี้เป็นประเด็นปัญหาใหญ่นะคะในวงการค้ายางพาราไทยเนี่ยที่มีกระแสข่าวว่า 2 ค่ายยางล้อรถยนต์นะคะประกาศไม่รับซื้อยางพาราจากภาคอีสานของเรานะคะก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมา แต่คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วจะรู้สึกนึกคิดยังไงไปรับฟังกันก่อนค่ะ
บริษัทยางรถยนต์ ไม่ซื้อยางพาราภาคอีสาน
ก็ผมอยากให้รัฐบาลนะครับ คือหาข้อเท็จจริงให้กระจ่างแจ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออย่างน้อยก็ช่วยเกษตรกรชาวไทยช่วยพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างน้อยมันเป็นรายได้หลักของเขาก็อยากให้เขามีรายได้หลักตรงเนี้ยเป็นพื้นฐานของเขาเป็นตลอดนะครับ
ก็อยากให้เร่งหาข้อเท็จจริง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางไทยนะโดยเฉพาะภาคอีสาน
ข่าวนี้มันก็ ทำให้เกิดความตระหนกตกใจนะ เพราะว่าจริงๆยางเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งขายไปให้กับการผลิต ยางรถยนต์
อืม
นะและถ้าเกิดบริษัทรถยนต์ขนาดใหญ่ๆบริษัทผลิตยางรถยนต์ขนาดใหญ่ๆเนี่ยเขาปฏิเสธหรือว่ารังเกียจที่จะซื้อยาง
ที่จะไม่ซื้อ ค่ะ
นะ ที่เขาบอกว่า มันใช้กรดซัลฟูริก
อืม
ในการทำให้ยางเซ็ตตัว
อืม
นะ ไอ้ตัวนี้จะทำให้คุณภาพของยางมันด้อยลงเป็นครึ่งๆเลยหมายถึงว่าถ้าเกิดมันอายุใช้งาน30
ค่ะ
ปีมันอาจจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะปฏิเสธการใช้อย่างนี้
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นที่รับรู้กันทั่วไปมานานแต่ผมก็เชื่อว่าเกษตรกรไอ้คนกรีดยางเนี่ย ผมว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้
ค่ะ
เขาวิธีทำไมเขาใช้ซัลฟูริก
อืม
หนึ่งซัลฟูริกมันถูก
ค่ะ
แทนที่จะใช้กรดอีกตัวหนึ่งเขาเรียกกรดซิตริก
อืม
กรดซิตริกแพงกว่าและกรดซัลฟูริกนอกจากถูกแล้วมันยังเซ็ตตัวได้เร็วทำให้ประหยัดเวลาด้วย เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ประโยชน์ที่เขาได้จากการประหยัดและก็เวลาที่สั้นลงเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นผลเสียกับ
คุณภาพยาง
คุณภาพยางซึ่งผู้ซื้อปฏิเสธ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรียกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องข้อมูลข่าวสารหรือหน้าที่ของคนที่มีความรู้เรื่องการเกษตร
อืม
นะการเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยที่เกี่ยวกับยางโดยเฉพาะเนี่ยจะเป็นสถาบันวิจัยยางหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
คุณส่งเข้าไปถึงแหล่งผลิตหรือเปล่า
ค่ะ
แหล่งปลูกอะนะฮะถ้าคุณส่งเข้าไปที่แหล่งปลูก
อืม
วอนเขาไว้เตือนเขาไว้บอกอย่าใช้นะเขาอันตรายนะเขาจะไม่ซื้อคุณนะอะไรเงี้ย ผมก็ว่าเกษตรกรไม่ใช้
ค่ะ
นะฮะใครจะไปเสี่ยง
ก็อาชีพเขานะคะเดี๋ยวขายไม่ได้แล้วจะมีปัญหาอีกนะคะ
อาชีพเขา ตอนนี้เวลามีเรื่องนี้เกิดขึ้นมานะ
ค่ะ
วงการยางทั้งหมดภาพพจน์ของยางพาราไทยทั้งหมดนี่นะกระเทือนหมดเลย
อืม ค่ะ
ไม่ใช่อีสานอย่างเดียวผมบอกให้รู้แต่ความจริงเขาพูดถึงเขตทางอีสาน
อาๆค่ะ
นะฮะแต่ภาพมันไม่ดีเกษตรกรธรรมดาเนี่ยจะให้เดินเข้าไปหานักวิชาการ
อืม
แล้วไปขอข้อมูลเนี่ยผมว่ามีไม่มาก
ยากก็เคยทำกันมาอยู่แล้วก็ใช้วิธีทำแบบเดิมๆ
แล้วยางนะ
ค่ะ
เจ้าของสวนคนปลูกนะกับคนตัดคนละคนเนี่ย
อืม
ไอ้คนตัดยางกรีดยางนี่อีกกลุ่มหนึ่งเลย
ค่ะ
ไอ้นี่ไม่ต้องปลูกที่ดินก็ไม่ใช่ตัวเข้าไปรับจ้างตัดแล้วก็แบ่งกันอาจจะ50 50หรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ
แต่อย่างน้อยครั้งนี้ก็จะทำให้มีความตื่นตัวนะจะนานแค่ไหนไม่รู้แหละแต่จะต้องมีความตื่นตัว
คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมผลิตยางเขาเองนะไอ้
ค่ะอืม
เขาเรียกสมาคมชมรมเกษตรกรเนี่ยเขาตื่นแล้ว
อืม
แล้วเขาก็จะทำหน้าที่อันนี้
ค่ะ อืม
ร่วมกับฝ่ายวิชาการ
ค่ะ
นะ
สำคัญนะคะก็ต้องเร่งทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะไปดูกันต่อนะคะที่ข่าวอันดับที่2ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีเลยว่าปัญหาวิกฤตของคนกรุงเทพแน่ๆเลยก็คือเรื่องปัญหาของการมีรถติดนะคะจนวันนี้ถึงกับต้องตั้งคล้ายๆว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วคิดยังไงไปรับฟังกันก่อนค่ะ
บิ๊กตู่สั่งแก้ไทยรถติดที่หนึ่งของโลก
ก็คือว่า ตอนนี้ผมว่ารถมันเยอะกว่าถนนพี่ ถนนมันมีนิดเดียวแต่รถมันเยอะมากแก้ปัญหาง่ายๆก็คือว่าทำถนนเพิ่มพี่ หรือว่าทำการสื่อสารมวลชนเพิ่มครับ
ก็บอกว่าถนนเนี่ยไม่พอให้รถวิ่ง
อืม
นะคะ
อืม
รถล้นถนน
อืมอืมนี่เขาก็พูดถูก
ค่ะ ค่ะ
เขาพูดว่าบอกว่า มันควรจะต้องทำ ระบบ ขนส่งมวลชนเขาพูดผิดเป็นสื่อสารมวลชนจริงๆหมายถึง
อืม ค่ะ ขนส่งมวลชน
ขนส่งมวลชน ขนส่งมวลชนที่สำคัญที่สุดที่มีประสิทธิภาพที่สุด ทั่วโลกใช้กันคือระบบราง
อืม
ระบบรางเนี่ยเป็นระบบที่สามารถกำหนดเวลาการเดินทางได้เป๊ะเลยถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวินาทีเลยมันต่างกันวินาที2วินาทีแค่นั้นเองนะไม่มีเพี้ยนเพราะฉะนั้นการเดินทางในสภาพการจราจรอย่างเงี้ยถ้ามีระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพจริงๆซึ่งกำลังทำอยู่
ค่ะ อืม ค่ะรถไฟฟ้าหลากสี
ไอ รถไฟฟ้าหลากสีเนี่ยนะ
ค่ะ
เมื่อมันเสร็จเมื่อไหร่มันถึงจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้กรุงเทพ
อืม อืมๆ
ถ้าไม่เสร็จ อย่าไปหวังเลยจะใช้กฎกติกาใดมาแก้
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม บ้านเราเมืองร้อนนะฝนตกด้วย
อืม อืม
ร้อนก็ร้อนตับแตกเลย
ค่ะ
คนมันเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้
อืม อืม
รถเมล์เนี่ยมันไม่ไหวนะ
ค่ะ
แล้วก็กำหนดเวลาไม่ได้ ไปนัดใครไปอะไรผิดนัดหมดนะ
กรุงเทพนี่เวลาติดก็ติดโหดมากเลยนะคะ
คนก็ตัดสินใจบอกฉันนั่งอยู่ในตู้แอร์เล็กๆกลางถนนดีกว่า
ค่ะ
ก็ซื้อรถยนต์มาใช้
อืม
นะฮะซื้อมาใช้จนกลายเป็นค่านิยมบอกว่า รถเป็นปัจจัยที่ 6 ของชีวิต
อืม ค่ะ
นะฮะทุกคนก็จะฝันมีรถไม่เชื่อลองไปทำสำรวจดู
อืมๆ
คนที่จบงานมาใหม่ๆเอาเฉพาะในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องเอาคนอายุน้อยๆเนี่ยทำงานเนี่ยนะถามว่า
อา
ระหว่างบ้านกับรถคุณเลือกอะไร
อืม
ผมเชื่อว่า
ส่วนใหญ่แล้วนะคะ
รถ
อืม
ถ้าระบบขนส่งมวลชนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันควรจะเสร็จมาตั้ง 30-40 ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
กรุงเทพจะเปลี่ยนไป
อืมๆ
กรุงเทพเมืองบริวารจะไป30กิโล40กิโลมันจะไปอย่างนี้เป็นมหานครแล้วมันเดินทางเข้ามาเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึงเลย
ค่ะ อืม
ถึงตอนนั้นเนี่ยนะจะไม่มีคำครหาเรื่อง ปัญหารถติด
ค่ะ
ขนาดอย่างนี้นะ
เอาเป็นว่าคนกรุงเทพเองก็ต้องรอหน่อยนะคะรอการพัฒนาระบบรางของเราให้เสร็จสิ้นเนี่ยน่าจะดีขึ้นเนาะเอาละค่ะในสำหรับช่วงหน้านะคะเรายังเหลือข่าวอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวอันดับที่1ประจำสัปดาห์นี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนติดตามเรื่องนี้ค่ะเป็นคดีร้อนเนี่ยที่ผู้ต้องหาผูกคอตายที่ห้องขังของ DSI ค่ะมุมมองของคุณเฉลิมจะเป็นยังไงรอติดตามในช่วงหน้าค่ะ